ให้การทำกรรมฐานนี่ ไม่ใช่อย่างอื่นหรอก การปฏิบัติธรรม กรรมฐาน กรรมะ ซึ่งแปลว่าการกระทำ ฐานะ คือที่ตั้งแห่งการทำเรียกว่าเมื่อเราทำจับเรียกว่า กรรมฐาน กรรมฐานนั้นดีนะ ท่านจัดไว้มีสองอย่าง หนึ่งสมถกรรมฐาน สองวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานนี่กรรมฐานที่ทำใจให้สงบ มีการทำสมาธิ อย่างเรานั่งสมาธิ จะกำหนดลมหายใจเข้าออก นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ทำกายให้ตรง ไม่เอ็นข้าง ไม่เอ็นหน้า ไม่งกอางบหน้าเอ็นหลังให้ตรงอยู่ ทำกายให้ตรง ลาธิษฐานในจิตว่า ข้าพเจ้า จะทำจิตให้สงบ จะขอสมาทานกรรมฐาน ขอขณิกาสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ จงเกิดมี ในจิตตาจันได้ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งจิตไว้ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ รู้สามหนสี่หน รู้ร้อยหนพันหน ด้วยความไม่ประมาท แล้วก็นั่งไปเลย นั่งก็กำหนด ลมหายใจเข้าที่แรก หายใจเข้ายาวๆ พูดเข้าไป เอาใจเอาจิตตาม โธ ออกให้เอาจิตตามลมเข้าลมออก สติกำกับ ไม่มันเคลื่อนไหว ไม่ไปที่อื่นเอาสติตามไปตลอด ไม่คิดไปหน้า ไม่หวนคืนหลัง ให้ตั้งจิตเฉพาะปัจจุบัน เฉพาะลมหายใจเข้าออกตัวนี้ให้ดูนี่ จนกว่าจิตจะสงบ ถ้าจิตสงบลงไปแล้ว ร่างกายของคนมันจะเบา เบาโอ คือจิตกับกายไม่ได้คล้องกันอยู่ จิตก็คือเหมือนเป็นส่วนจิต กายก็เป็นส่วนกาย จิตไม่ได้ลำพึงไม่ได้ติดอยู่ในกายนี้ คือมันติดอยู่ในอารมณ์ หายใจเข้าออกเท่านั้น เวลาเบาไปหมดเลยนะ พอจิตสงบลงไปเป็นเอกจิต คือไม่จิตเป็นหนึ่งเรียกว่าจิตลงสู่ภวังคจิต เข้าสู่ภาวะอันสงบ แล้ว มันจะกดปรากฏขึ้นบางที มันจะเกิดเป็น แสงสว่างขึ้น ในตาของเรา สว่างสวัยขึ้น เรากำหนดรู้ เมื่อเราเห็นแล้วอย่าไปมองเฉยๆอย่าไปชม ในสีเหล่านั้น เห็นเราก็กำหนด สีนี่มันเกิดได้ แล้วมันก็ดับได้ มันเป็นอนิจจัง เป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ช่างมันเถิด ถอนจิตออก ให้ลงยังมาสู่ภาวะเดิม กำหนดเดิม กำหนดไปอีก มันจะเกิดมีอะไรขึ้นมา ทั้งที่เกิดเป็นรูป รูปคนรูปสัตว์ รูปน่าเกลียดน่ากลัว บางคนก็จะว่าผีเปรต นะ บางทีเป็นรูปอสุภะคนตาย เราเห็นอยู่ ก็เห็นแล้ว